วันนี้เป็นครั้งที่80ตรงกับวันที่28มกราคม2 5งพัา้ารยิเก้าจ้จามิเชียเจ้าขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระขวามฏิเทะเจ้าองค์หลวงปู่สมเมด็จลุนหลวงปู่วีเดิด้ลหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าของวิชาจินดาเมณีขอเทพเทวดาชาติทั้งหลายโปรดจงมานิมทนาในการเสดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพุณรัลตนาตายครูบายจานและเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจา้าเป็นสมาธิอันควรแก่การศึกษายทวมลต่อไปมาสวดจงนมเทวดาสมันตาจักรวาลิสุาตาคัจฉันติเทวตาสัจธรรมมุนีราชสัสฉิสังคุสาภโมกตัง สัจเถนะเนีจรู้เกื่ลิสิภาระสจเกจันตริเทวิมานี่ที่เประเทสะจขามีจะรู้นะคะนี่ที่วัตถุมีสัเตมาจายังจะเทวาฉลดทั้งวิสศเนียขันทัพนะคาะสิขันตาสันติเจยังมุนีว่าราว่าจะนังสาธุเมสุนันโตธรรมะสุนทะโลยัมพุทันตาธรรมะสุนทะโลยัมพทันตาธรรมะสุนทะโลยยมพะทันตา บทสวดนวการสิทธิภาิาน้ำโมตัสามพระครวตตัวหลังตัวสมมาสมทิภสษาน้ำโมตัสสอพระครวตตัวหลังตัสมมาสมทิศสษาน้โมตัสสาพระครวตตัวหลังตัวสมมาสัมพิทภษาบทสวดสัจเกียิยาคาถานสติเมสรานังอันยังพุทัธเมศรานังวัังเจนะสัจจวัตเชนสติเมหูตสัพะทานสติเมศรานังอันยังธรรมโมเมสรานังวัังเงเนะสัจจวัตรเชนสติเมหูตสัพะทา นาสิเมสระนังยังสังขุมเมสระนังวรังเอนทนัสสังเชนัสสติเมโหติสัพพะทามาสดมหาการุณิโกนาเถรทิอภิกาคาถามาหากาลุณิโกนาโถอาชายสัพพะปานินังโกเดตวะปานิมิสัพพะปโตสัมปวตินุตมัยเอเทนัสสัจฉวเชนะมหัุติสัพพิปะทะวามหาการุณิโกนาโถอิทายสัพพะปานินัง โูเรตว่าการมีสัพพะปตุสมโพธิมุตตะมังเจนะสัธะวัชเชนมาวันติสักพิปตถทวามหาการุณิโกนะทั้งสุขังสัพพะปานินางกูเรตว่าการมีสัพพะปตสมโพธิมุตตะมางเจนะสัธะวัชเชนมาวันติสักพิปตถวามสวดมหาสมัยสูตรเอวมสุังเอกังสมยังพุทวสักเจสุวิหารติสักสิลวิสุสมิมหาวุนีมหาตา พิกุสังเตนะสัจจินตจตมเทพิกุสเถสังเทเวาหันเตพระสิจโรกตาเกวเวตาเยฟุเยมาสมิปสิาหุนสิทกหุนตาพระสนายพิกุสังขันจะักจิตจนังสิาวาสิกาิานังเทวานังเยตัเสียยงโคพกวาสัเจสีะระติิเรวาตุสังมิมาวะเนวะหตาพิกุสังเทนะสัจจิงตนตมเทพิกุสเถสังเเวาหันเตพระสิจโรกาเกเวตา này kêu ye thì không an tằng tha sự ngay kêu sắn nó mới yến thì ye lập pháp pháp hòa che nút ở sắn cầm nơi ya móc ở sắn cầm nít chùa pháp công che súng che phát che kêu tha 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 sự ngay mà chỉ khổ ta che mắt ta thấy vậy tha thì ngay mà phá lao hòa phụ số sấm an chỉ tằng hòa phang phát san do yết phát sanิต tằng hòa phang sấm minh chơi yếu nếu sáu sáu tám và sáu sáu tám và กนรตราติตาสักขาวตัวภูรตัวคาตุลาถังสัวักโคต้าเทวต้าพักวันตังอภิวาสิตัวเอกมันตังอภังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวต้าพักขาวตะวสันติเจิมังคาถังอภาสสิมาสมยโยปวันนสิงเจ้ตายาสมาสตาอาคติห้มังคามัสมิยังสักิาเยวะปราสิตาสังกันเจ้าโคปราเทวตา

อภัสเกเยกจิตคิดั้งสี ko, ่นั้นขาตเสนเตคมิสังเิダダダียวายะภูมิปายมณิสังเกงเขววายังปริโกเรสันติเตชภูฟักภวะเจคุอามันเจสิยตุเยนทิคเวทัสสุโรกัทาตุสุเทวตางนิดติการว้นติาคาขัดังทัสนียภิุสังังเจเยิเกทิเวอะทิสุวัติธรรมทานังอรหันตสัมมสัมพุธาเจสัมติภะโวัานังเอตัปรมายวะเทวตา สันญิตปฏิกาเหตุสูงนสุดยถาติไม่หังเอถาเลเยี่ยที่เจตคุเวอวิสัญญายนาคตมัคฐานนั่ะหันโตสัมมาสัมพุทธาเจ้าสมุทปกวลฐานนั่งยถากระดมายเยเต้าตาสันญิตปฏิกาอวิสัญติตสุ่ดยถาติไม่หั่นยถาเลยเยี่ยเจติสันนิิคุเวเทวกายานังนัมมานิจตัยสานิิโกเวเทวกายานังนัมมานิเจติสานิจคุเวเทวกายานังนัมานิทังสุนาราสาริตมณนสสิโรตพัสสัมมิติเอวมุงเทิดพุทธเจ้ภูเวมโต แตสจะโซสุงทุกวัยต่ท่วจะสิโลกรมนุกัสสานิยคุมาตัทสิทายสิาชีริทัพเทลังติภัตตาสมาหิตาปุติสีหาวันรดีนาโลมาหังสาสีสัมพิโลทาตมเสานิสายุตสันนัมนาวิลาปิญโยปันจรสเตยัตตวะวเนคาสีลาวัจเวตะตัวมันติจัจจัสาาเจ้าสาสเฮลเจเทียวกายาที่เป็นการเสวิจารณสิทิษพุโว thế đã và phải mất là luôn sự tham hoa phật sát sà sát sẽ nang kêu sấm pha tượng ra năng ở manu sát nó phát sẽ nang gặp kêu sự tham mất phát xuống tàn sáng ở tàn sự tan kêu sà sát năng ở manu sát nó mất sẽ xuống gặp kêu nên mất phát xuống kêu sáng và tham ta và xuống toàn trường sà phan ở vinya dao quốc quốc sự tham hoa nó sẽ cù ma ta tô mang thị sát á sáu kêu sà sê lát kêu thiếu เวิชานาทัติโกเยวหังกิตาิสัมิทิลาเยมุกุภะโสสัตตาสังสาวยะขาภูมากับุระวะตวะที่มันโตชุกิมันโตวันนุวันโตเอสสสินโนมุทัมนาทิกกมุติคุนในสัญิติวันนั้สาวิษายทม่มวายะขันอนุตะวันนิโนที่มันโตชุกิมันโตวันนุวันโตเอสสสินโมุทัมมาณิกกมุติุนในสัญิติวันนังสาวิษฐ์าที่ัวายะกขันอนุตะวันนิโนยที่มันโตชุกิมันโตวันนุวันโตเอสสสินโนมุทัมมาทิกกรรมุติ

ปุริวาทิสังขะต่ละโททักิเมนะวิรูหะโตกัสิเมนะวิรุกะโคปูเวโลตระลังทิสังจตางโรติมาราชาสซมันการจตุโรทิสานทันทันะมานาทังสุเวเนตาปิราวัตตเยทิสังมายาวิโนทาสาอากูวันสนิกาสะทามายาภิเตนทิเวเตนทิภิกุจาวิกุโตสะหะจันทะโนตามเสโทจะกจิโนคันคูนิคันคูจะกปนัตโทขมันโยจะเทวสุโตจะมาตานิจกัสเซโนจะคันภคุณะโอไรชาชนโนสะโค หากูปันจาสิโควเจว่าติมพัลลุสุรีวาชัสังอิปิจเยสราชานุพันธพัฒาสาธารณสุขที่มโนธรรมนาที่กำหนดคู่หนงสิตงหนดังนะคะคุณาภาษาน้คาเวีสาราสหัสตสกัลคัมบาลสตระราอาคุปัยาคาสายาติปิยาโมนาทัศน์รักษาคู่าัค่ายศึกโนเอราวันดูมาณ์นัโสต์กรค้าสิ่งหันังเย็นนัาด่าเชสาสาหรังกิพิภารุชาปะคีวิศกุจักภูเวหายสาเทวนาหมัดชะปัตนาจิตาสุขนา อิติเตสนามังอภัยยันตทานาข้าราชการ้มาสีสพันนัโตเกมื่มาคาสิพิโธสงหายูวาจะอยู่กองาานาคาสิปนาสระนัมาคาสุพิทังสิโตเชิรหะเทนะสมิทังสิลาสิตาภาตโรวาโสเสตตอิทิมัโตเนสสิโนกาละเป็นชาะาทสมาสุราธนาเวภาสาวปจิเตสุจิเตจปะหะราโกนะมุทิสา สตการจับผลิบติตการงสัพเวโรสนามัจกาสนในแต่ว่าผู้เสนนงเราพระช่ามุอาสมุสัมพิโยทางนี่พะจึเจติคุณสมิจิวนางหลปปูจะเทวะกัทิมีจะเตวชุนโยจะาขมูดุ้ยเนาวัรุนาเทวะสมบูระยส่สสามตตากรทุกนคการอาภูเทวะยึสัจสิโยทเสตเทักกุทากายาสัพเพนั้นนะแต่วันนีโนที่มันโตชิดมันโตวันนีมันโตสัสสิโมูวทั้งานาที่ามุจจคุสัมิติวนนาง

ถรากสาวกเทวาสชลมากีสิงาดีว่าดิถูกาจะโรชาชจูมาผุ้านี้พาสินว่าดูนาส่ทมาจัดสจ้ากาัดเมชิตุกาเสร็ลยยกุจิลาคูอาภูวาสววเนสิโนทศเสกเกทศถากายกายสนันทวันนี้น้อที่มันโตชิตทมันโตวันนี้มันโตอิศสิงโมทุมาณาิกามุปิคูวนนัสมิติวันัง สมานามหาสมานามนิสามนิสสุสมานิทิาประตูสิกาอาคูอาคูมโนประตุสิกาท้าโูอระโยเทวายสะลโวิเทวิโนปารคามหาปารคาอะคูเทวายสชสิโนทเสตถสคากายสเพนานตวันนีโนยที่มันโตชุดมันโตวันนิโันโตเชสศิโนโมทันาที่เขาสีูในสมิตงินนสุขการลุงหาหรนาคูเวทันเนสาวทาตะไคระหาโมขัะกูเทวายจัาสัามิตรข้นา มิสการ่เนสสิจโนเนี่ยังอากาไปชุมยเยาิสา่อาิสิสเตเถิสทากายาสัพเพนันตุวันนีโนราที่มันโตชุติมันโตวันนันมันโตเนี้สสนจีโน่ทุกมาทิกันมันจะนูงสมิติวันังเมื่อมีอยากทส่ายมาฆทกาแเนสิโนสัมพิตการละมเสถ้าชตินามาเาสวานิมันลัติโนอาคัวทาตูปะนนิมิกาสสเตถิทากายาสัพเพนันตุวันนีโนรที่มันโตชุิมันโตวันนั้นมันาติเนัง

เจตสัพเพทีเป็นเจสิเจทมีสัมััเกมาเสนาที่การนีเป็นสััสมันที่ยังอิทธันิธันที่ารเนันังุวะสมันตาปริวัตรรมาวุมมนจิตักจนอิทธากัสมหาเสโนาเมเนักเปสยิปานินัแต่ระมาหาจะสังกตัวนักเทระวักกัาสุภุมโกถังยังโกสวจชิโกตถาโสกิทาวติสังกโกสยังอิทธสกัง ทิญยาโยวาิตวานิจกุมาตโตอมันีสักเกสาสเนเตมาลสนาทิกินตาเทวิชานาทุกโเจสาระมัลุงคิตวาวิทาสัสสนัมิาราเกปะกามุเนสังโมังตีอินเสยุสัพเทวิชิตสังขามาภิยะทุกสัสนโมทังิสัเตสังาเทเสนสุตาเสวจินลชยะตะกอน นโมมีพุทั้งเจสาวสาวและตุณัติตุณัฐมิจาาเป็ะสักิษย์ผู้ศิษยเทวานารายณ์พระราเมศรานุธิธรรมาจุอินทาจตุโลกาคันธีรักขตาสมิทธาภูติังคังคาจะจะทำและใช้ผู้ระษยที่เมื่วันจิตเยะใช้ใช้เขารันดีเขะดันดีนาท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 ีใช้ใช้พระควและคนนี้ใส่หนไรลใส่เส้นแเมรุรหลสักคนน้อยชีธิ์ใช้ใช้ทำกีและสมกี นาเขียนทนาคีปีสาจะพูตาตาลิชายชัยเป็นมิมิตรโรกีชายชัยสิงค์พีสธาชาาน้มุกชาชาย่ชัยวัดลุนน้มุกษาตาชัย่ชัยจำฟปาที่นาค้าเกิดข้ากุละขันถอชัย่ชัย่ัชะุนละตุรงสุการผู้ชงสีอาภัยยพร้าทีฟาชัยชัยวัลุนนมุกยาตาสีกาสีกาเสนนาลีปุนสิที่นองและดีชัยชัย สุขาสุขาสิใช่ใช่ยชทารนีตเลสิขาสุชายาใช่ใช่ทารนี้สั่งเสุขาใชยใช่ยมงง่อเลยย่าเพราะว่าเกยใช่ยชมรุ้นี่ยากยใช่ยรักษาสื่อสื่อแ้วเสกาใช่ยช่ทำเนีานแค่งนใช่ยชราชาที่ราชาใช้ใช้ใช่ปยิสัพกขา ชายชายอรันตาปัจเจกพุทธสาวังชายชายมหายสุโรหะโลหาเลงเทวาชายชายพรหมาสุรัคโคชายชายนาโควิรุณเโกวิรูปโคจันทิมาทวิอินโตจเวนัสเตโยจักเวโรวนโนปิจาอัคิวายโยจักันชินหูกุมารโรท้าตระตะโกทาทัะมาเทวาสิทธิกาปัศนาเทโย มีสโน้อสังกัสัปาหใช่ยัามูเขวันตุเตช่ยันทมจะสังโพจะทัศาโรจะใช่ยังเเตนใช่ยเตเชนใช่ยสตที่ขวันตุเตเอเนพิเศเตเจนหโหติเตใช่ยมังคลังชชยโยิพ่าสุรมโตยังมาทัศสปาหิมโตปราชยโยหสยังโบชิมันเจสมโมทิคา ชัยยะตถาภัมมนาม่เห็สิโนชัยโยผิพุทธัสสสิเมัโตยังมาลัสสสภาติมัโตภราชโยโพสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทัศนาม่เห็สิโนชัยโยผิพุทธัสสสิเมัโตยังมาลัสสสภาติมัโตภราชโยโพสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวาคณาไม่เห็สิโนชัยโยผิพุทธัสสสิเมัโตยังมาลัสสสภาติมัโตภราชโย โพสยัมโพทีมันเทกโมิตาใช้ะทาสันยนามสหนสิโนชโยคิพิทัฒนสดิมโตยังมารละเสสัตาคิมโตภราสิโยโพสยัมโพทีมันเทขโมจิตาใช้ะทานาคนามหิสิโนใชโยิดพิัเสดิโตยังมาะเสัตตาิมัโตราสิโยโพสยัมโพทีมันเทโมจิตาใช้ะทาสัพธรรมนาไมห็นสิโนใโโพธิยามมเรศกายนังเงนทวัตนโ เดวังตะวังให้เชโยหุยเชยาสุเชยมังคเลยราสิกะปัลังเกสิเสกัทภิโกคเลอภิเศเกสาวพิทานอะคับกโตขโงมทักจีทังคตังจีมังคเลงุีาาทังสติังจโนโดสีนิโตจสียี่ครั้งรามจาริสุแะท้านขีนงกายกรรมังวาสากรรมังปะทักขงปะทักขีนงว่าเนือกมังพันิสิเกปะทักขิณาปะทักขินานี่ตตะวนให้ท่านตะเท แต่ถ้าสิเงใดแต่อาจาทาสิ่งนดทะ่มิหาาษาสนเพะโลกัสกิตาหัถาสทธิาติพี่สิมนุนตลใเยเทวนิชย์มิถานิอทธิพัาธิทายุตสาสตาุ้นติสิตายุติัพพะทาะราคันติสัพะสัสตานาราคันติเชีนยสัสสัายาคาจิปตนาเตสังสัพเิปุรุนตมโนราคา ตกาเลพราะว um si um. ่าฉันถุว่าสังสาวดาหตาโราุปลทวาเทสังหิวาเรนเถิสอาายสุขังจิตสุขังอรันติยะานะหังมิโสธรรมนิยามสุตังเอวมีสุังอกังสมิยังผู้วาสาววิยังแหลัดทุเชตาวุนีอนาเป็นทิขสะานามิจตโคะวา พิคูอามันเตสิทิขาวติถีขนเตสิทจิเตพิคูพ้ะท่นให้โตปัจจัสูุขวายแต่โ้วจารปาาทาวาพิ่เวราทาวาจานันุปาาทาวาจาราขัานิการาสาจิธรรมตจิตจาธรรมนิยามิารสัจเฆสังขารานิจาริัารุธาข้โตทิสัมพุสเตรทิสเมธเถรทิสัมพุสวาทิสเมตตวา อาจิตตติเทเสติปัญญเทติปัสสเทติวิวาลติวิภัสสติกานิโกโรติสัพเพสังขาราทุขาติภวะทวาวคิพวีตัชาทัตานุกวาทาวตัชขาทัตานังสิทาวสาติธรรมลัิตาธรรมะนิยมิตาสัพเพสังขาราทุกขาติการิภัชตโตทิสัมพุชเตทิสเมตวิสัมพุชติวาคิสเมตวาอาจิตตติเทเสติปัญญเทติปัสสเทติวิวาลติวิภัสสติกานิโกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ ปปาทาวาทิคูเวทาธาคาานังนุปปาทาวาทคาคาานังสิกาวสสาคาติธรรมะติตาตาธรรมนิยามตาสัพเทธรรมานาตาติตังนุธาคัตโตอภิสังขุสติภิสมีติภิสังพุสตวาภิสมตวาอจิกเทเสติปัญญาเตติปัสสเตมิวานิติมิภาสสตตาิกรโรติสัพเทธรรมานาตาติถ้ามโวจะพภาว่ธรรมนาเตติคูพักภาวโตภาสิตังอะพินันคุณเต มาเสท์คเทกัลรัชคาถาปฏิการนันวาข้ามือนัปฏิกัรเจอนายข้าังบุคคลนม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วได้อะไรและไม่จึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนิทัสสีํำติยีนั้นั้งอภั้ตจานะข้าังสิ่งเป็นอดีตละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตจะยังไม่มาจุดปัญญซโยธรรมังดขาดะทังวิปัสตสังหีรังอสังจุดปังคังวิธมนุปุเิยะ ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างจริแจ้งใมงเงองแองคอนแทนเขาควรชอบคุยในการเช่นนั้นไว้อต่เชื่อว่ากิจมติกับปังโกชัญญามาทธนองสุเวความเพียริกที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความใจและเพ่งนี้น,นยายหนสังฆดัเนเตน้ามหาเสนนท้นทนมัจินาและการถัดเคี้ยวจามาจุไาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเรา เอวังวิหาริมาตำเพียงอโหระตธรรมที่กงตังตเวะเจตระรัโตติสังโตสิะเตมุณีมุณีผู้สงบย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรเช่นนั้นไม่เกียยครั้นทั้งกลางวันท,ทั้งคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็าน่าชมมืสวดธรรมสังเวคะปัจเจเวขนะสเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจ แล้วูกระทำนานม่ทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วจะไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกข้าสังขารือร่างกายจิตใจและรููกระทำนานไม่ททั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วจะเจ็บจิตายไปสัพเพธรรมานิตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแล้วไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนี่ควรถือว่าเราว่าของเรา เระ่อจงว่าจของเราชุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนชุวังมระนังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังเมยามาริาพังขณะเสด็จพินตายเป็นแท้มาได้นั่ปริโยสานางมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเนอเนยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาได้นังเนเนยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่คนที่จะสังเวช ยังไงยอาจะรัางร่างกา,ายนี้มีได้กูออ่นานปรเภทวิญญาณอ่ะฉันก็สัญาณทุท่าอันก็นนทิ้งเสียแล้วที่เสสติจากนั้นทับประจะวิ่งซึ่งแผ่นดินถ้าลิงพระดำหรือว่าคนเดืออว่าท่านไม่ท่านคืนนี้รดขงหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จะว่าแต่สังขาราสังขารสังขารมี่เสี่ยงหรออุปา,าวทวายะทั้งนี้เนา มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเื่ิมใปเป็นธรรมดามุความิตแต่ว่านีรูชันกี่ังเกิดขึ้นแล้วยอมดับไปในสังหูปสมโสุโคความเข้าใจสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุดอย่างยิ่งสเพสยาม่ดันจิจจะทั้งหลายทั้งปวงกําลังายอยู่เมรลิงเสยจมลื้เลที่ตายแล้วและกำลังจะตายจะเทวทังม่ลื้อสแลยาก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันเมื่อิเนเอตัสังกิโย ความสุขใส่ในความตายนี้ยัไม่มีแเราเลยแต่สวดนม้ตายยังกินจิตยังกินจิตกสลกันมสักเที่ยเ่งตวันกยังโลอนนทันเกิสนันตุกคนจดเยทีวันสังขาเนี้อที่พระตาทีะยตสทาวันเสุขาวันเทุกทาเป็นชันเก มาตาทิตาสุิตาหนต๋ที่คลาขอมนุษันเติสัพเพยาทิทาสุิตาตัที่คาขมันตสัพเพยาิทาสุิตาต๋ที่คาขมนุันเติสัพเพิสาสัพเพยาสัพเพิาสุิตาตัที่คาขมนันตสัพเพอากาลิยประชายสุิตาต๋ที่าขมิุษันตสัพเพนักาสุิตาตัที่ขาขมนุษันสัพเพเทวาสุิตาตัทุกาขมนุษันตสัพเพสามติล เกษตริชาหลวงพ่ทวนโมโพธิสดว์คันจิมายะิตพัวานโมโพธิสตว์คันติตมายะิตพัวานโมโพธิสตว์คันจิมายอะจิตพักวานปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิห้าระวสิมีตุเป้ะเลโพธิคะเลตะิงตะยิงตาธรรมทานีนั่งเขวันตุโพชิกา ตัิงกัลโลนเจถวิหารแลมันทะเลเทราสุลชาลวะกาสเจรษฐกวสารามิคาทานะปฏิปัสสาธรรมสุทีสานิขมะเสราสปานุปุาสุติตาพวันปุตเตัลผู้ชัยเยี่ยทิชอันเถรสัมภวาสังเสริฐ้าตาขั้วปภากิกาในอันกัางธรรมว่าดังปฏิเิสตตสัพเทติทึกขัสสกรโอนเจสังเถยังท้าติจิรังสังตังธรรมะสังมาเคลาจะตุูเข้าถังภูเขาตัวสาเขวะ้ท่ใยจิตาเจะ ทำเพียรเขาตัสัตโมสัตเพียรมชาทีโนผู้ถึงสำปาผิดโดยยมม่ทำเยะยาวเแต่สัญญาอุสัตเรานีโนเพื่ทัศน์เสนสัมมาทารังปวเวันตกาลเทววาสตุผู้ที่าวายสัตตานังสัมมิทังนิเนีทิมมาตาพิกาจะจัางนิจจงรคันติพตันเอวังเมราชาโนเปะชงรักันติสัพพทา ทวตายโยชนะคาถาทุกขปัตาสินิทุกขะปียปัตาสินิทุยาโสกปัตาสินิโสกฆวหุติสักเฆภิกขะนิโนยิกาภุกขะจะอเหติสัมปัตังคุณยะสัมปัตังสักเฆเทวานิโมทังตุสัพพะสัมปัตติยะทันังทุทังตุสัพภะสีลองรักขันตุสัพพะทาภาวนาขิละตาหุตุขาฉันตุเทวตาคาตาสุมังคาคาถา โหติสัพพังสิมังคะลังรักขันติสัพพเทวตาสัพพะภุฑทานิพาเวนะโสุทีหุนตุนิรันจารังโหตุสัพพังสิมังคะลังรักขันติสัพพเทวตาสัพพะธรรมานิพาเวนะโสุทีหุนตุนิรันจารังสัพพััััังงงสสิรมคะลกเทวตาสัพพะชังฆานิพาเวนะโสุทีหุนตุนิรันจารังสัพเทวพิธาพระราภิธาสัจเจตานันเจียงพระลังรักขันตานันจเตชวินะรักขันบุญฐานิสัพพโส สัพพิทธาภราพิตาปจเจกานันจยังพลงอรหันตานันจเตชิยังพละอรหันตานันจเตชิยังพลงอรหันตานันจเตชิยังพละอรหันทานันจเตชิยังพลัอรหันตานันจเตชิยังพละอรหันตานัเจเตชิยังพลงอรหันตานันจเตชิยัง สัพเพพบทาระพทาประเจกานันิยังพลังอรหันตานันตเชีนะรักังเินทานิสัพพโสสัพเพพุทาภราะตาประเจกานันิยังพลังอรหันตานันตเชีนะ้รักังเป็นทานิสัพพโสสัพเพพุทาภราพตาประเจกานันิยังพลังอรหันตานันตเตชีนะรักังเปนทานิสัพพโสสัพเพพุทาภราทาประเจกานันิยังพลังอรหันตานันตเชีนะ้รักังเินทานิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญคุณที่ข้าพเจ้าได้สืบสาพยาทพุกท่านนี้ข้าพเจ้าขอน้อนกล่าอุทิวาเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคตลายขออานิสงส์แห่งบุญคุณทนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แล้วข้าพเจ้าปลอดภัยจากทุกโศกภัยภัยกรายรทุกดวงให้มีหลังรายได้สุบสิุดมั่นคงเป็นสมามาชีพเป็นชอบธรรมทั้งว่าไม่มีอดอยากจนขออย่าได้มีแต่ข้าพเจ้า ในข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมัน่นในพระธรรมคำสอนให้องค์ส,สิด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรองอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้นห้มรนาสาธกการในิธลสมนี้ปกประสิทธิ์ราสตรวพรน้ำส่งอน,นิภาพให้มงคลไปสว่ทุมวคลพิทาศถั้งทและฝ่ายเรารวมถึงทุมงค,ทคล,ล,ลงงท,งคท,งทุกคนที่สามสิบโมเลอสร้างขึ้นให้เกิดด้พิานิภาพเวีวานิภาพและานภางในาคิ์สสารศึกอำยผลให้เป็นสิบมงคลแก่ผู้ครอบครองและผูชาทุกการเพิน